แล้วนครเทพทานมีศาลา นี่นัดวันวิวาห์กาลูกรักพ่อยินดียิ่งนัก น้อยหนูได้มีคู่เสน่หา เสน่หา องค์ชายลอยศักดิ์ อ่อนนุ้ยนานำขันหมากจากพารา หลังจากวันวิวาห์ เธอจะได้เป็นองค์ราชินี โอ้ แล้วทราบข่าวว่าบ่าวเข้ามา โอ้ นัดหมายว่าวิวาห์ ทราบข่าวบ่าวมา นี่ปูนกาได้วิวาห์กาลงนอง มีบ่าวร่วมมอบเสน่หา วันที่ 10 ของเดือนตุลา ลอยมากาชื่นใจ บิดากาลอยศักดิ์ คนรักของหนูหล่อไหม หล่อมาก หล่อมากลูก พอไม่เคยเห็นหน้าชาย ปะนาวปะนอรูปหล่อแค่ไหน พอวิวาห์แล้วน้อยหนู นี่หนูอยู่เมืองใด บอกเวียงใจเป็นราณี วิวาห์กาลงนี้คงจะยิ่งใหญ่ รวมแปดตอกแม่ปูน ลาทองกรุงศรี ก็ยกให้หนูได้เป็นราณี ก็คงจะอยู่มีนาน บิดามีหลานไว้ชม วันที่ 10 ตุลานี้เหรอคะคุณพ่อ ที่กาหลงจะแต่งงาน ปีหนึ่งตุลามันก็มีปีวันเดียวอะลูก ใช่ พี่พูน วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว วันนี้วันที่ 5 วันที่ 5 ตุลา วันที่ 10 ก็ 5 เสร็จ 5 ไป 6 มา พอ 6 มาเสร็จก็ 7 ถึง 7 ตะบึงก็ 8 หา 8 ไป 9 มา พอ 9 ลา วิวาห์กาหลงเลย ใช่สิ <laughs> มันเป็นอุบัติเหตุแห่งความรัก พี่พูนอยู่ๆ ก็เรียกมาบอกว่าแต่งงาน แต่งงาน <laughs> แล้วทำไมเจ้าบ่าวไม่มาสวมแหวนหมั้นให้ลูกสักวงอะคะคุณพ่อ อันนี้มันเป็นเรื่องระหว่างชาติบ้านเมืองลูก องค์ราชาทินวงศ์น่ะ ต้องการจะเอาดินแดนส่วนนี้กลับไปตั้งนานแล้ว แต่ไม่สำเร็จ ในที่สุดก็ยกพระโอรสให้แต่งงานกับลูกสาวพ่อ เธอได้เป็นองค์ราชินี และยกดินแดนกลับให้เขา ไม่ อย่าลืม เธอจะต้องเอาดินแดนเทพประทานทั้งหมดนั่นแหละ ให้มาเป็นของปากเซ ใช้ความสวยของเธอ บรรดาเหล่าผู้นำในกระบวงทบวงกระบวงกรมต่างๆ ในทุกกระทรวงที่ใหญ่ๆ เป็นของเราหมด แต่งตั้งคนของเรา แต่งตั้งคนของเรา เพราะนั้นไป มหาดไทยครับ ปากเซ สหกรณ์ เกษตรสหกรณ์ ปากเซ คนปากเซ คนปากเซ คมนาคม ปากเซ กลาโหม ปากเซ โอ้ แรงงาน ก็ให้เขามั่ง ช่วงนี้ไม่ได้มุมลาดริมส้วมลงอันนี้เขาขายมั่งจ้ะ ไม่แรงออกกันนี่ แต่ฉันไม่อยากจะแต่งงานเท่าไหร่นะพูน ก็บอกว่าผู้ชายบางคนน่ะ น่ากลัวจะตายไป แต่งงานแล้วไม่จะเหมือนอยู่กับพ่อไหม ไอ้นั่นก็จริงอ่ะ ผู้ชายนี่ก็บอกว่า น่ากลัวบางคนน่ะ นั่นไง แต่งงานแล้วก็ทำไงบ้างไม่รู้ มึงบอกมาหน่อยดิไอ้พูน ข้าเองก็ไม่มีเวลาจะได้ดูแลครอบครัว ต้องบริหารชาติบ้านเมือง นั่นแหละครับ ผู้นำส่วนมากจะไม่ได้ดูแลลูกตัวเอง ครูทุกคนแล้วว่างอีสอนลูกเพื่อนลูกเอง สูบยาปากเขียวมันถุงท่อมแล้ว ไม่ได้สอนลูกเอง ของครูยงนึกว่าเช้าๆ ตื่นผัวไปโรง เมียไปโรง ข้างหลังกับลูกอยู่กันโรงนึง นั่นไง หลังตีเมนว่างอีตามจับผู้ร้ายอื่น เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ดูเพื่อชาติบ้านเมือง ลูกเองเดี๋ยวลักไก่ก็จะรู้ มันเป็นแบบนั้น นี่เหมือนในพ่อก็นี่ต้องดูแลชาติบ้านเมือง อันนี้ทำให้คุณค่าหลงแก่ครัว นั่นแหละมึงเล่ามาหน่อยดิว่าผู้ชายแต่งงานน่ะ แต่งงานแล้วก็ทำกันยังไงอะพูน ไอ้ยา อย่าแต่งกับหน้าร้านแบบนั้นเลย อร่อยบอกพรื้เหมือนกัน แต่งงานแล้วทำอย่างไร เฮ้ย แม่งยากไป คือเขาบอกว่าผู้ชายนั้นแต่งงานแล้วนะ เราก็มีสิทธิ์ในตัวเราทั้งหมด ใช่ครับ เหมือนกับเราซื้อรถมาหนึ่งคัน ว่าซื้อรถแล้วดังไว้บริษัทให้ทะเบียนมาแล้ว รถคันนั้นเป็นของเรา จะบีบลูกเปิดกอดลูกแช่แลหม้อมันตามใจเขาแล้ว เราก็เหมือนกัน ผู้ชายมาแต่งงานเสร็จนั้นจดทะเบียนแล้ว ผู้ชายคนนั้นเป็นของเรา ทำยังไงก็ได้ ได้เพ โยกคนเกียร์ เกียร์คนเกียร์ แจ้งไป อะไรของมึงไอ้พูน แม่งอยากให้ตายอยู่ ดูแล คือวันนี้ครับ เราลองแลลองฟังการวิวาห์ เหม็นการวิวาห์ ใกล้ถึงวันวิวาห์แล้วนะโยน เหม็นปาก เออ จริง เหม็นจริงปากกูอะเลือด ขนาดจอกยังแตกเลย นั่นในวันนั้นแหละนะ พี่พูนแต่งงานเคยแต่งมาแล้วใช่ไหม เคยแต่ง โอ้ นี่เลยแล้ว เล่าให้ฟังหน่อยสิ ตอนพี่พูนแต่งงานน่ะ เป็นยังไงบ้าง คือปะนี้นะ พูนสรุปว่าการแต่งงานชีวิตของการมีคู่ครองนั้น มันคล้ายๆว่า มันมีทั้งสุขทั้งทุกข์ปะปนเลยครับ ครับ พี่พอแต่งงานใหม่ๆ ทำไมอัน โอ้ เรียงสาดเรียงหมอน นอนกันที่กระท่อม คือหมายความในชนบทตัวเมืองไอ้พูนครับ ก็ได้ตานี้เรียกก็มารับราชการ นอนกันกันนี่เราผู้ชายเราก็ต้องดูแลครอบครัว ตอนนั้นน่ะเกลียดที่สุด เกลียดอะไรก็เกลียดหวันครับ ทำไมไม่ขำไหมนี่ ถ้าอย่างไม่ก็กูก้อยดองนะนี่ หวันเตียงอยู่ปรือตั้งยาม จนกระทั่งว่าพี่ตอนนั้นทำมาหากินน้องเออ ก็ทำนา พี่ก็ไปไถนา เมียก็อยู่บ้าน เป็นแม่บ้านหุงข้าวหุงปลา โอ้ย สนุกนะคะ หนุกนะ คิดว่าพี่สุดใจกันนี่ ผัวก็รักเมีย เมียก็รักผัว พี่เดินพาเมียเที่ยวในหลาด เดินข้ามถนนสิบล้อมา พี่วามือขวางสิบล้อ อย่าให้ถูกเมียพี่ โอ้ย ยอดนะคะ ครับ ตอนนี้สิบล้อมา กูผลักให้รถชนไง เป็นแบบนั้นนะ เขาว่ามันจะว่าลงรัด ไอ้โบไปแล้วก็หลบ โบหลบแล้วก็ไปแบบนั้นนะ มีอยู่ครั้งนี่ประทับใจที่สุด เก่ง ไอ้พูนนี่เก่ง เนี่ย ตาแต่ยอดอะ ขึ้นเงินเดือนให้มั่งอะ นี่ตายแล้วเมียเกิดคุณนาบาทแล้ว สูบยาซอง 70 แล้ว ผมยัง 8,000 อยู่เลย เฮ้ย รวยโยพรื้อแล้ว มือจริงนั่งลงคืนหนึ่ง 1,000 เหลือ นี่เรา 8,000 ทั้งเดือน ฉันจะพิจารณา ไม่ต้องพิจารณา นู่นที่บ้านก็ให้หลาย 2,500 นู่นไม่รู้ได้เท่าไหร่ ต้องไม่แล้วดังเป็น แต่ก็ว่ารอก่อน ได้ไม่ได้ไม่มั่นใจ อะไรอ่ะ นี่เรื่องน้อง คราวนี้ไปไถนาน้อง วันนั้นเมียไปหลาดซื้อปลาช่อนมาตวง ไข่เต็มพุง ไป มันมีไข่ในท้อง นั่นเนี่ยมีไข่ในท้อง ตัวนวล เมียแกงส้มทอดผักบุ้ง มึงคิดว่าสากเบือวอนเช้าหมด อะไรวะ สากกระเบือมันวอนได้ไง แมวผมเนี่ยผมเจอไอ้สากเบือด้วย วอนคิดว่าพี่ขึ้นมาถึงอาบน้ำเสร็จ เมียก็ตักแกงไข่ปลาช่อนมาล่อแววมา นี่พิสูจน์ถึงความดีว่าห่วงใยผัว เอาไข่ปลาช่อนให้ผัวกิน เพราะผัวทำนาไถนาเหนื่อย ค่ะ พี่ก็ด้วยความได้หิว ตักเอาไข่ปลาช่อนทั้งพวงใส่เข้าปาก หิวข้าวเหนื่อย นั่นแหละ อันนี้พอใส่ก็ถึงเมียนั่งแลตาม แม่เอ้ย จะมันตั้ง 3-4 ชั่วโมงนั่งเฝ้าอยู่ เราใจดำเกิน พี่ก็เลยชักไข่จากปากเนี่ย ชักไข่พี่นี่ ป้อนให้เมีย ทำไมอ่ะ สงสารแหละ เมียทำท่าไม่กิน พี่ยัดหัวไข่เข้าไป ให้เมียกิน เมียก็ชอบอมไข่ พออมไข่มันก็เอ็นดู พี่ชักหลบ ชักเข้า จะพอแล้ว พอ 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 แล้วตกลงไข่นั้นได้ใครอ่ะ มันเล่นไม่ได้แล้วหลาน แล้วก็ตัด กบว. ตัดได้แล้ว กองบริหารวิทยุโทรทัศน์ ตกลงได้พี่พูนหรือ ก็ปันกันคนครึ่งครับ มันอมฟังแล้วก็ให้หลบพี่แล้ว เฮ้ย พ่อ ครับ กาหลงค่อยรู้เองลูกนะ ไม่ใช่เรื่องที่มันเป็นตายอะไรนักหนา การมีคู่ชีวิตเป็นเรื่องของธรรมชาติมนุษย์ ไม่ต้องกลัวหรอก พ่อไม่ได้อยู่กับลูกไปตลอดชีวิต เราต้องมีผู้ดูแล ค่ะ นั้นไปหาช่างตัดเย็บเสื้อผ้าออกแบบชุดให้สวยงามที่สุด รักษาสุขภาพให้ดี ช่วงนี้ฝนตกอย่าไม่สบายเช่นในยามจะแต่งงาน เจ้าสาวนั่งมูกหล่อไม่ไหวเหมือนกัน ไอ้เจ้าบ่าวก็เป็นหวัด เจ้าสาวก็เป็นหวัด คัดจมูกสองคน มูกหล่อก็ตั้งโกติเต นั่นนั่งนั่งเต แต่งงานกันทั้งทีเราตรงที่ให้ไม่ใจเชิญพระภูมิเชิญพระนันเจ้าลาดมาแต่ใบเจ้งอะไรของมึงไอ้พูน ผมพอทำก่อเรือนครับแต่แรก ไปดิลูกนะ มีอะไรปรึกษาพ่อแต่เนิ่นๆ ค่ะ ลาก่อนนะคะคุณพ่อ โชคดีลูก บาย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 ลูก พี่พูนไปแล้วนะ ช่วยงานสำเร็จนะ ครับโชคดีจ้าเจ้าวันดี10 ตุลาค่ะจูบแก้มซ้ายแก้มขวาไม่จูบไอ้บ้าเดี๋ยวเด็กมันเผลอจูบเอาจริงมันจูบจริงนะคนแก่กับบ้านใหญ่จริง มันแง้มก็วันนี้ มึงจะต้องช่วยวางแผนเรื่องงานให้สำเร็จ5 วันนี้เราเตรียมการให้รีบด่วนครับกับข้าวกับปลานี้เอาอะไรมาเลี้ยงดู กับข้าวกับปลาต้องหล่อมจัดเนื้อมากับปลาว่ามันกระตันนั้นแล้วเราไปซ่อนอยู่ในกล้องเก็บลูกกุ้งก็ไม่ทันมึงอย่าพูดเล่นนะพูดกับผมนั่นอันนั้นแกกี่โกรธมึงนั่น แกงอะไรอ่ะหัวครับ เขามากี่คนในไม้กำหนดการ300,000 ทุ่ม มา300,000 คนบริษัทเคลื่อนที่เลยนะวันนั้น เพราะนั้นวัวมันต้องเอากัน ใช้กี่ตัวไอ้พูนเขามาอยู่กี่วันกับ3 วัน 3 คืน เลี้ยงฉลองอภิเษกสมรสเสร็จก็ส่งตัวองค์ราชินีไปสู่นครเทพประธานไปเลี้ยงต่อกันที่โน่นอันละ มา300,000 คนอยู่3 คืนตันเลี้ยงอาหารวันกี่มือ3 มื้อใจเช้าเที่ยงเย็น ใจงัวหัวตวงป้าก้นรอดรอยก้นครับ รอยตวงรอยก้น10 ตัว 1,000 คนรอยตัว10,000 คน 1,000 ตัวแสนคน 1,000 ตัวแสนคนมา300,000หัวมือหนึ่ง3,000 ตัวครับ โอ้ ทำไมมากไอ้พูนหัวก้นมากมาก หัวมือ3,000 ตัววันหนึ่ง3 มือวันหนึ่ง9,000 ตัว3 วัน 3 คืน27,000 ตัว ชิบหายชิบหายเป็นนี่โบจะนั่นเดี๋ยวผม อันนี้โมกินนั่นมันกินแล้วโอ้พิษปราจะกินเดี๋ยวดินตาด้วยในงานนี้ เนื้อไม่ใหญ่ไก่เปื่อยเดี๋ยวได้กินไม่น้อยเดี๋ยวตักบาตรโลบานสามตุ้งกันดู มันใหญ่ร้อยเดี๋ยวได้ ใช้ขนาดนั้นในเรื่องง่วนนี่ฐานสั่งมาจากนครปากเซเราได้ก็ได้ สำคัญในเรื่องเครื่อง ปรุงเสริมในฐานต้องเตรียมให้พร้อมไม่ยุ่งทีหลังอะไรอ่ะ หัว3,000 ตัวต่อมือฐานต้อง ซื้อควาน3,000 เล่มอะไรนะควาน แกงขวานเหรือไม่ใช่แกงขวานแล้วโอ้ขวานตีหัวของแกง ก็ขวานแล้วมัว3,000 ตัวประนูเตื้อแกงแล้วประนี้ยังกินหญ้าอยู่เลยเราจะต้องขวานกันอยู่ โอ้ใช่ ขวานนี่เล่มอะไรบุญ ถ้ามันน่าอร่อยกับเอาก็น่าพรรวมดำกัน600 600 3,000 เล่ม3 6 18 ซ่านนี่ก็บอกว่านี่1,800,000โอ้ นี่ทำงานปลื้มเลย อันนี้กว้านไม่พอเลยจะต้องเอาตากันแล้วแล้วกับตาแกงกัน3,000 ลูกเอากันน่าที่มาคิวคิวหนึ่ง500สำหรับตาลูกหนึ่งกัน15,000กับ3,000 ลูกไอ้นี่300,560,000 อันตาและพร้าว พร้าววังนี้แพง น้ำเทในหลาดอันคิดว่าโลหนึ่ง 50 มันกับน้ำเทอัน อันนี้น้ำเทในหลาดอย่าซื้อเด็ดขาด ทำไม พร้าวยังอยู่อนุบาลเลยนี่มาบีบมัน เพราะว่าพร้าวแก่ไม่ทัน คิดว่าไอ้เครื่องไฮดรอลิกเตะอัดดังเจี๊ยกเลยมัน ได้แต่น้ำกากพร้าว 0 เม็ดออกเป็นน้ำกับมั่งพร้าวอ่อน ต้องสั่งเป็นลูกเป็นผลกับสั่งมา พร้าวสั่งกันนี่ และกูดแล้วกับ ไปพูดไปพักก่อน กูปวดหัวเว้ย อันล่ะ สั่งเบียร์โลดอะ เออ ไปพักก่อนครับผม แล้วอย่างศิลปินศิลป์อะไรมันใจได้รับ หนังกิจกับเจ้าเมืองไงปันนั้น ยาสูบต้องซื้อเองเลย ใจเหลืองได้เรา แค่ไหนอะไรพูด เพราะว่าทุกอย่างดีพร้อม เออ ไปกับผม โอ้ ยังกอดหมอนนอนหนาว โอ้ นั้นสาวกาหลงนอน แต่ยังกอดหมอนนี่นอนหนาว หรือสาวกาหลงน้องตกแต่งห้องรอคอย ลอยจะมางา ใจเออใจ แล้วอยากให้ถึง 10 ตุลา แล้วจะกางกาหลงนาง อ๋อ นั้นสาวเธอยังรอ อ๋อ สาวเธอยังรอ